ครับก็กลับสวัสดีนะครับพวกผมนะครับแอดมินเพจ PES Thailand Club ครับวันนี้ผมก็จะมาบอกกิจกรรมสำหรับวันจันทร์นี้นะครับที่จะเข้ามานะครับผม นี่ก็เป็นหน้าตากิจกรรมคร่าวๆนะครับ Overview ที่แอดมินได้ทำเป็น guideline ก่อนนะครับไปดูกิจกรรมแรกครับสำหรับ Fan Choice นะครับผมที่เข้ามาแล้วนะครับ การยืนยันมาเรียบร้อยครับสำหรับคนที่ถามหาเออร์ลิงเบลฮาเลนเมื่อไหร่จะมาสักทีนะครับก็ถึงเวลาที่เขาจะมาแล้วนะครับสำหรับ เออร์ลิงเบลฮาเลนนะครับผม นี่ก็เป็นหน้าตากิจกรรมคร่าวๆทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับ ใน คลับของแฟนชอยนะครับผมยังสตาร์นะครับผู้เล่นเด็กๆทั้ง สิบเอ็ด ตัวนะครับถือว่า สิบเอ็ด เด็กอันตรายเด็กนรกเลยนะครับ นี่ก็ค่า stat พลัง level max นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมที่แอดมินได้ทำเป็น guideline ขึ้นมานะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ไปดูกิจกรรมที่สองสำหรับ Box Draw นะที่จะเข้ามานะครับผมก็เป็นกิจกรรม Box Draw สำหรับ Club Star Worldwide เช่นเดิมครับผมที่จะวนเวียนกลับมาให้เพื่อนๆได้เปิดอีกแล้วนะครับ นี่ก็เป็นหน้าตากิจกรรมของ Box Draw นะครับผม ไปดูกิจกรรม Konami International Cup Predict a Winner Campaign นะครับผม อย่าลืมเข้าไปโหวตกันนะครับเดี๋ยวแอดมินจะทิ้ง ลิงก์ไว้ด้านล่างนะให้ทุกคนเข้าไปโหวตกันนะครับ อย่าลืมเข้าไปโหวตกันนะครับร่วมกันโหวตนะครับผม แล้วก็มีกิจกรรม Konami International Campaign Login นะครับผม ก็วันจันทร์นี้ครับวันที่สิบเก้าครับเราก็จะได้ไปทั้งหมดหนึ่งร้อย coin นะครับผมย้ำนะครับหนึ่งร้อย coin นะครับ ตามวันเวลาที่แอดมินแจ้งเลยนะครับวันที่จะได้รับนะครับ ก็จะ จากวันที่สิบสองถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนแปดนะครับผมแต่ไม่ได้ได้ได้ทุกวันนะก็คือจะได้ตามที่วันเวลาแอดมินแจ้งครับแล้วก็มีโอลิมปิกเกมโตเกียวสองพันยี่สิบ login campaign นะครับคือ แล้วก็จะ login ตั้งแต่วันที่สิบเก้าถึงวันที่ยี่สิบห้า ประมาณนี้ครับ เราก็จะได้ลูกบอล goal ball แล้วก็ black ball นะครับที่แอดมินได้ทำเป็น guideline ขึ้นมาให้นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปดูกิจกรรม Match Day นะครับผมที่จะเข้ามาอาทิตย์หน้านะครับ ก็มี konami ครับ Home Away นะครับผมเหย้าและเยือนนะครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็มีกิจกรรมให้เราเล่นอย่างเช่นเคยครับผม National นะครับ Team Challenge นะครับ ก็มีทีมทัวร์ด้วยนะครับผม ประมาณนี้ครับผมสำหรับกิจกรรมนะครับโอเคถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนนะครับ